ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกุมภ์ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม ด้านการงาน มีข่าวดีที่คุณต้องยิ้มแย้มเบิกบาน การเริ่มต้นในสิ่งใหม่ การงานใหม่ รวมถึงการศึกษาที่ได้รับความสำเร็จ จะทำให้คุณหายเหน็ดเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง คุณจะได้มิตรใหม่ที่มาจากการติดต่องานหรือธุรกิจ ซึ่งไม่ใช่มิตรภาพแบบฉาบฉวย แต่เป็นมิตรภาพที่ดีในระยะยาว และเกื้อกูลกันในสายอาชีพ ด้านการเงินมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีรายจ่ายทะลุปรุโปร่ง หากคุณไม่ระวังใจตัวเอง อาการกระเป๋าแบนจะเกิดขึ้นกับคุณได้ค่ะ ด้านความรัก คนโสดจะได้พบมิตรใหม่ใจดี นิสัยน่ารัก คุณจะได้ผูกมิตรกันไปอย่างช้าๆ แต่นาน ความรักของคุณจะเบ่งบานในเดือนนี้ ทำให้หัวใจพองโต คนมีคู่จะเสียเงินกับคนรัก เพราะเรื่องสำคัญ อาจจะมีการให้ความช่วยเหลือแบบฉุกละหุก แต่คุณก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ค่ะ ด้านครอบครัวและสุขภาพ จะมีเรื่องของสุขภาพที่จะทำให้เกิดการใช้จ่ายเงินในครอบครัวออกไปจำนวนมาก ให้ระวังสุขภาพที่จะเกิดการเจ็บป่วยเพราะอุบัติเหตุ และความประมาทไม่ทันระวังตัว โดยเฉพาะทางเรื่องฟืนไฟในเดือนนี้ให้ดูดีๆค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเดือนนี้อยากทำบุญ ลองทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคหนังสือเรียน หรือบริจาคหนังสือสื่อธรรมะต่างๆ ก็จะช่วยให้การงานราบรื่น การเรียนประสบความสำเร็จ มีสติปัญญา มีพลังส่งเสริมความก้าวหน้าให้กับชีวิตได้ค่ะ ขอให้เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ขอบคุณค่ะ